โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเฟิร์สเกมเมอร์สโนสกายบอยกันเช่นเคยนะครับ ก็โคตรแหลกมหาศาลเลย เดี๋ยวนะครับ โอเคครับก็ วันนี้ผมก็จะเล่นพูดยังไงดีอะ เล่น Minecraft ซีรีส์ สร้างหมู่บ้าน NPC กันนะคะไอ้ทุย แล้วก็สร้างหมู่บ้าน NPC นะก็เริ่มกันเลย ก็จะมีไข่ประมาณเท่านี้นะ แล้วก็มีอาหารมาให้ โอเค ถ้าเสียงขาดขาดนี่หายก็ต้องขออภัยนะก็ ยังไงอะ กล่องไม่ละ ถ้าแหลกๆก็ต้องขออภัยนะ อ๋อ ตอนไหนจะสตรีม ตอนนี้แหละครับ โอเคนะ ก็ได้เปลี่ยนเน็ตเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ก็ถ้ายังไม่ค่อยดีอะไรก็ ต้องขออภัยนะก็ ไม่ได้ค่อยอยู่ใกล้เน็ตเท่าไหร่ เพราะว่าผม คุณได้ยินเสียงรบกวนนะต้องเข้าใจ ก็ต้องไปอยู่ห้องผมนะ ตอนนี้ก็ช่างร้อนเหลือเกิน โอเค ทั้งร้อนทั้งแหลก ทั้งร้อนทั้งแหลก ผมว่าไม้สวย ไม้ไม่สวยก็ เดี๋ยวนะ ขอย้ายไบโอมก่อนนะครับ ย้ายไบโอมแบบครับ ก็ ถ้าใครพูดว่าแหลกก็ แหลกเพราะว่า ไบโอม ครับ ดูอยู่ครับ โอ้ ขอบคุณครับ โอเค OMGTNMTV ก็ อย่าลืมติดตามให้เขาด้วยนะครับ ก็เป็นคนสนับสนุนผมนะครับ โอเค ผู้สนับสนุนก็คือ OMGTRNMTV นะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และเราจะพูดซ้ำทำไมวะ โอเค โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห มันเหมือนอะไรบางอย่างนะผมว่า โอ้ เท่ดี โอเค โอ้โห ยังไม่เจอไบโอมที่ผมต้องการเลยอะ เจอแล้วครับ ข้ามมาทางนี้ก็เจอแล้ว โอเค โอ้ ดูดูดู มีอะไร ก็ผู้สนับสนุนผมนะครับ ก็ OMG ก็ตอนนี้ก็แชร์ลิงก์ไปแล้วครับ โอเค โอ้ ตีลังกา โอเค แป๊บหนึ่งนะก็ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ก็ โอเค เอา โอเค มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ก็ เปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ โอ้ โอ้ ยิ่งเปิดยิ่งหนักนะเนี่ย โอเค ยัดเข้ แบบมันดูด frame rate ผมมากเลยตอนนี้ เพลงนะ เอ้ย ผมว่าเกี่ยวกับ map แล้วล่ะ map มันใหญ่เกินครับ จริงๆแล้วครับ ก็ map มันใหญ่เกินนะ map ก็จบ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ